ครับคุณแม่เอาสติกเกอร์ตกแต่งเทียนคุณแม่ได้เลยครับ แล้วก็ไปจุดที่บ้านนะแม่นะนะฮะจุดหอมๆครับอยู่ที่บ้านจะได้รู้สึกผ่อนคลายนะครับได้หรือยังจ๊ะตัวเองได้หรือยังเอามาเร็วมาเร็วไปด้านนู้นเลยครับตัวเองครับด้านนู้นเลยตัวเองนั่งตกแต่งเทียนเลยนะครับอย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะทำไปพร้อมๆกันทำไปพร้อมๆกัน นี่นี่นี่ใครกดอัพภาพลงแล้วฝากกดไลค์แฟนเพจตลาดน้ำมันราม2เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับอ่ะอันนี้เลย เอาเป็นสีอะไรดีครับ สีชมพูเป็นกลิ่นอะไรครับ สีชมพูเป็นเชอร์รี่ครับ สีเขียวไม่มีแล้ว มีสีขาว มีสีแดงกลิ่นเบอร์รี่ สีขาวกลิ่นวานิลาเอาสีอะไรจ๊ะตัวเองเอาสีชมพูเนาะตัวเองครับเอาสติกเกอร์ตกแต่งด้วยเลยนะฮะอย่างสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราแพ็คให้เนาะทันไหมเอ่ยคุณพี่
เป็นไงบ้างคะพี่เบาไหม
เออนะครับผมเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับคุณแม่เอาสีอะไรจ๊ะ สีชมพูนะแม่แม่หอมหรือเปล่าแม่ได้กลิ่นไหมแม่ต้องได้กลิ่นนะถ้าแม่ไม่ได้กลิ่นนี่ผมตกใจแล้วนะ <laughs> เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกใจเฉยๆไม่ได้กลัวครับทุกท่านฮะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะอะไรยังไงก็ตามเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันฮะรักกันแน่นอนนะครับ เลือกสติกเกอร์ติดเลยฮะติดเลยตรงสวยงามนะฮะ รอบนี้หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะแจกฟรีจ้าใครยังไม่ถ่ายภาพลง Facebook กดลง Facebook หน่อยเร็วแล้วมารับเทียนหอมฟรีตัวเองถ่ายหรือยังคะมาเอาเลยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะมาเร็วมาเร็วถ่ายภาพลงให้พี่หน่อยถ่ายภาพลง Facebook ให้พี่หน่อยรูปอะไรก็ได้รูปบรรยากาศอย่างเงี้ยครับ มีสีฟ้าสีเขียวเนี่ยสติกเกอร์เอาไปแปะได้เลยนะจะแปะถุงแปะเทียนนะครับผมหรือว่าอยากจะไปตกแต่งส่วนอื่นก็ได้นะครับเราอยากให้ทุกท่านได้ผ่อนคลายครับจุดประสงค์นะครับไม่ได้ทำอะไรหรอกนะครับ